Good morning.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเล่มปีแต่งตัวเองนะคะ พี่ๆน้องๆลุงป้านาอา จะไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วค่ะ หิมะขาวโพลนนะคะ ข้างนอก ยังสลัวอยู่จ้าพี่น้อง8 โมงแล้ว ไปส่งลูกข้างๆบ้านนี่ค่ะ ป้ายรถเมล์เปิดหน้าต่างตัวนี้หน่อยสิลูก ให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆลุงป้านาอาดูหิมะที่ฟินแลนด์โน่นนะคะ ยังมืดยังสลัวอยู่ค่ะ8 โมงเช้า6 ขวบก็ต้องรับผิดชอบต้องไปโรงเรียนค่ะ เด็กฟินแลนด์ต้องขยันยามหนาวก็ต้องทนค่ะ ไปเลยลูกทีนี้ เดี๋ยวขามาค่อยมาออกกำลังกายเนาะใส่เสื้อผ้าเอง เตรียมตัวเองหมดค่ะ พี่ๆน้องๆลุงป้านาอาเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างนอกค่ะ ไปเช็คอากาศว่าเป็นยังไง ว้าว ขาวไปหมดเลยค่ะ อุณหภูมิติดลบนะคะ ตอนกลางคืน หิมะก็ยังไม่ละลายหรอก คิดว่าอาจจะลงมาเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าปลายเดือนพฤศจิกายนแล้ว8 โมงแล้ว รอรถเมล์ประมาณสักไม่ถึง10 นาทีรถเมล์มันตรงเวลาค่ะพี่น้องแพนก็เลยพามารีวิว มาเช็คสภาพบรรยากาศ ให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะ ว่าหิมะมันตกหลายส่ำใดแล้ว อากาศยามกลางเว็นกะสายๆมากกะสิเป็นบวกจักหน่อย แต่ว่าหิมะบ่ละลายดอกค่ะ รถเมล์ก็มาตรงเวลานะคะ ประเทศฟินแลนด์ เด็กน้อยเข้าเกณฑ์6 ขวบ ก็ต้องไปโรงเรียนจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เดี๋ยวไปรอรถเมล์นะคะ ที่ป้ายรถเมล์แสงไฟมันปะทะ มันสอดมาข้างหลังค่ะ หิมะก็เริ่มขาวๆ มันก็ปะทะกับอันแสงหิมะมันก็คือแจ้งเนาะค่ะ มีคนนั่งรอแล้วหนึ่งคน เพื่อนบ้าน มานั่งรอลูก รอค่ะ เดี๋ยวรถเมล์ก็มา รถเมล์ก็จะมาทางนี้แหละ ไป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 ลูกไป รถบัสมาแล้วค่ะ หิมะก็บางๆนะคะพี่น้อง ถ้าเกิดว่ามันเป็นลบ ทั้งกลางเว้นกลางคืนหิมะลงมาเรื่อยๆ ก็ต้องตักหิมะออกไปค่ะ บ่ซั้นรถก็เข้าบ้านบ่ได้ค่ะ ตอนนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหิมะตอนนี้ ถ่ายสภาพอากาศให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาดู นอนนะคะ บางปีก็มาเร็วนะคะ อากาศแต่ละปีก็บ่คือกันค่ะ เย็นนะคะตอนกลางคืนก็ติดลบ ถ้าหิมะลงมาเยอะๆแล้วก็ค่อยตัดออกไปค่ะ แต่ตอนนี้ก็บ่ทันได้ตัก ถ้าเบิ่งอากาศว่ามันสิเป็นจั่งใดนะคะ หน้าหนาวก็สิเงียบสงบจังซี่ล่ะค่ะเพื่อนๆ ความเย็นเข้ามาเยือน สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ